ความเกลียดแค้นอยู่ในใจของมัน
คือเกลียดอีหยังมั้ง
ไม่ว่านั่นแหละคนเนาะ
เกลียดอีหยังมั้ง
มนุษย์สาโลก
มันก็อยู่กับหลานน้อยๆเด้อหลานเลยไปมาอยู่นี่ มือนี้เอามือนี้คือว่าเห็นมาขอเงินกูน้อยอยู่นี่
อืม
นี่ยินเรื่องว่ายินว่าตาย
อืม
กินเหล้าเบิดมือกินเหล้าสักมื้อกินอยู่นี่
ยังมาโอ้
ผู้ลูก
ก็อาจจะเมื่อประมาณ2 ทุ่มกว่าบ่ครับเสียงหมาหอน
จ้ะ
ผู้ลูกก็ ไปเฮ็ดงานกลับมาว่าจะมากินอยู่นี่นั่นนั่นผู้มันเอาหลานยางมาหน่อยๆจับบักนึง
อืม
อืม
ว่าสิไปสิเบิ่งเนาะ แม่งก็เฮ็ดงานอยู่แขวงทางหลวงต้องพอมัน
เอาไปเบิ่งเอาไปดูแลเอานะเฮาก็ได้
นั่นล่ะยาย เขาอีแม่นั่งก็มอง
โอ้
ซึ่งหลัง มั่งก็บ่ให้มั่งเฮ็ดหยังก็บ่ได้ต้องกูตายซะก่อน
เออ ผู้เฒ่าเนาะ
เฮียนหลังนี่
เงินมรดกเออนั่นล่ะ
พอมึงเฮ็ดไว้ มั่งกูบ่ได้
มูลมรดกเนาะสร้างว่าแท้คืออยู่เฮือนนั่นน่ะ
<laughs> โยก โยกไว้ก็อยู่คือ <laughs> โอ้ยได้ละ
มั่งยากว่าเราของผู้เฒ่าผู้แก่
บ่ได้ว่าสิเฮ็ดหลังไม้งามๆให้ก็บ่เอาเดี๋ยวนี้แต่ว่าสิเฮ็ดอยู่
เอา
เจ้าสิตายอายุ 95เดี๋ยวนี้เจ้า83อีกหลายปีอยู่แต่ว่าเจ้าต้องมี
อืม
<laughs> เดี๋ยวนี้ว่าให้ตายหามเด้อ
บ่แม่บ่
นี่ล่ะ แต่ได้ยินเสียงว่าได้ผู้ใหญ่บ้านสิมาแม่กอดนี่ อยากกอดแต่ลูกผู้เดียวผู้อื่นบ่กอด
เพิ่นได้จักปี
ไป54
54 ปี ได้54 ปีแล้ว
54 ปี นี่บักหนึ่ง บักน้อย นั่นล่ะลูกสาวลูกผู้เดียว
อืม
ย่างไป
เป็นยังไงแต่ละเนาะ
เกลียดแน่
ถ้าสิตายเฮ็ดจั่งใดก็ต้องตาย
เบียร์ทางโรงเรียนเพิ่นสิมอบ เงิน ถ้าภารกิจศพให้มาพี่ละ
โอ้ย
หัวหน้าเทศไปใส่กันผู้ใหญ่ มอบ
อืม
เงิน
ถ้าคนไม่ดังถ่ายไปก็ไม่มีใครดู
ทราบภารกิจตามธรรมเนียม มาพยาบาลโดยเรามานำ นั่นคือผู้ใหญ่ตัว เดี๋ยวครับเดี๋ยว รอผู้ใหญ่บ้านก่อนเป็นผู้รับน้ำหลานเนี่ย
อันนี้เพิ่นมอบฌาปนกิจ คนที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นได้54 ปี
จัดการแล้วว่าจัดการแล้วลูก เข้า
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ อ๋อให้ยังไงครับ
ไอ้ว่าเพียงข้าววัน
ค่ะ อันนี้ทางนั้นเพิ่นได้มอบเงินซอย ฌาปนกิจเนาะค่ะเนาะค่ะ
เฮาก็ได้ ขอแสดงความเสียใจกับ
ว่าให้เรียนหรอกครับว่าให้เรียนติดตาม
ชูนี่เด้ชูหัวใจซ้ำได้นั่น
น้ำชูเด้รับรองรับรองมาตาบอกคงมึงคนน้ำตาลมาก
ใส่น้ำตาล
แม่ว่าพ่อเอาจมจมจืดออกไปจากไหนถ้าเป็นหลายโพดมันมีเส้นผมแล้ว
พี่
ไปกันเลยนี่ค่ะเนี่ย
จะมาสมัครเป็นดีเกอยู่นี่
สมัครน้ำนะสมัครน้ำผู้คน
ลูกก็ว่าดนตรีมาแต่ซ้ายมันนั่นงานน้องซ้
การบรรยาย
ต้องพัฒนาไปเรื่อย
พัฒนาตัวเขาก็ต้องไปตัดต่อใส่คอมดอกเอาโทรศัพท์เครื่องนึงเปิดเศร้าดนตรีไปเรื่อย
ก็บรรยายไปน้ำเลย
บรรยายไปกับบรรยายไปน้ำดนตรี ทีมยูทูบวางทุกช่อง
มีลิขสิทธิ์ว่าดนตรีว่า
ฮะ บรรเลงไง บอกมันเป็นคลิปอยู่มันบ่ได้ไลฟ์สด
ถ้ามันมีลิขสิทธิ์ของเขา
เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าปล่อยไปตัวนึงมาเรื่อยระนาดระนาดบ่มีหรอก
พวกระนาด พวกระนาดนี่จะไม่มีพวกดนตรีไทย
อื่นเลยประกอบรถขั้นนี้ ราคาอยู่ ไป ลงหาเสียงฟังสกล
ลืมนี่แหละว่าเอาขนาดต้องมา ลืมมันลืม ลืมมันยาวเนี่ยประสาทแก่ มันกำลังเข้าไปหาหลายที่ มาทุกคนนะ รอ
มันมีผาแดงด้วยก่อนลูกมันป่า
โอ้อันนั้นเราบริสุทธิ์ใจไหมเราไม่ใช่
บ่คือเขาเอาเอินไปพวกเขาก็ลุกไปโลดเขาจะเอินชื่อเขาบ่ได้เอินชื่อเขาก็เอินชื่อช่องเขาก็ลุกไปโลด ลุกขึ้นไปรับไตผู้รับไต แล้วก็ย่างขึ้นฮอดโลด
ต้องประกาศชื่อครับไปเล่นครับ
บอกประกาศชื่อช่องชื่อ แต่ว่าเขาก็ไปเรื่อยนะ ทีมงานยูทูบของร้านถ้ำ
เดี๋ยวต้องไหนเสีย
ต้องติดตาม
นี่เราผู้กดติดตาม ติดตามของแท้เลยไปสู้หมอ ว่ามันติดตาม
ทั้งติดทั้งกด
ติดตามเลยติดตัว
ไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นเลย
ถึงเวลามันจบ ไปเฮ็ดที่วัดเลยยกเขาหมดยังลงวัดเลย
ถ้ามันเคยถามฟัง23เลย23มันขาดถึงวันนึงมันว่า
เห็นที่แรกเห็นอยู่มันสิไหวบ่
21จังได๋ก็ล่างพ่องวดนี้
ไอ้ก็บางทีได้เป็นกันที่กอง
พอบอกเราเอาดินเข้าบอก
แล้วก็ใส่เด็กตามไหนนี่ แสดงมันก็อยู่แต่นี่เขาเจ้าเฮ็ดโอ้ นั่งเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดครับ
ผมขาดเลยน้ำหนักพวกเป็นตันนะแต่ว่ามาบาทเนี่ยน้ำหนักมัน4 ตันกว่าตะโล
ดีแล้วเด้มันแจกก้อนเอาขึ้นตั้งหมดเลย
ครับบ่ท่านไหนว่าง
เออบอกกันว่างมันใส่ไล่ด้วยหันว่ามันจะมาขึ้นมาดิจะไปทางไหนแล้ว
ว่าคันมันขันเอาว่างได้แล้วคืออยู่กับอยู่
ถ้ากันไปฟ้อนอยู่ไสเนาะนี่เนาะอยู่ตรงหน้าผม
แล้วก็เป็นก็ไปนะ
โอ้ยของกูทางบนผู้ใดติดตามพวกคนเลย
เพราะว่าไอ้ ถ้าไอ้ก็บอกว่าที่แม่คน ของป้าของ
ไปซะ2 เหรียญเลยเด้
พูดอีกแค่เราก็บาทแล้ว
ซะ2 เหรียญเลย
ไปเก็บเห็ดตัว
คนติดตาม 7,885 คนแล้ว
ผมโมได้เลยถูก
คอยไปหาที่ฮอดหมื่นเนาะ ถ้าฮอดหมื่นมันจะขึ้นว่า
ไป
งวดนี้มันก็สิเป็นเอียดเอียดเรื่องของมัน
แล้วก็ขวัญตรงเราแย่ๆแค่นี้เป็นพันเลยเนาะ
5 ค่ำ วันจันทร์6 ค่ำวันอังคาร7 ค่ำวันพุธ วันพฤหัสพอดี
ฉีดยาพ่อของ
ถึงวันที่เท่าไหร่วะอะไรมึงรู้ป่ะ
14ครับ
14
14ของพฤหัส
14เป็นว่า
ครับ ฉีดยาเข็ม2
มวนในร้านทำ
ผมต้องฉีดยา14เข็ม2แอดจ้า ครับแอดตา
ว่าไปเบียร์วันเบียร์สภา สมมา
ตัวห้องพี่น้องไปคำเลย แล้วเราเสี่ยงหอยลงชื่อมา
ว่าวิดีโอ ได้สองอีกนาทีครึ่งไหมมันค่อยสิได้
ว่ามันมีผู้ใดบ่แม่น้อยได้บ่เที่ยวว่ามัน
ชื่อเลขบ่กลับ ได้ลอตเตอรี่4ใบ83
พี่หนุ่ยซื้อ171เนาะคัน4ใบ5
เพิ่นไปพ้อมื้อนั้นแม่ตู่
เพิ่นเขียนไว้นั่นเพิ่นส่งบิลนั่นได้เงิน
มื้อที่เฮาไปเอารางวัลที่หนึ่งน่ะ คันตำรวจบ่ล็อกล้อป้าหนุ่ยน่ะเฮาอาจสิได้มีเวลาคุยกันจักสองผัวเมียนั่นแหมเพิ่นมานำหารางวัลที่หนึ่งอันบ่เพิ่นได้หนึ่ง
บิลนั่นหาเห็นรูปถ่ายไว้อยู่บ่ส่งบัดเนี่ย
เลขท้าย
เพิ่นยังบ่ได้ซื้อ
171แต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่าตัวหน้ามันบ่แม่นนะป้าหนุ่ยก็เลยเอาเลยนะ
เพิ่นก็เลยบ่ได้ ซื้อได้อยู่บ่ได้
เพิ่นสินำหาอีกสามตัวมันบ่มีนะ
ซื้อถูกอยู่บ่ได้ เงิน
อันนี้ตำรวจจังล็อกล้อมันเฮาจังแล่นฟ้าวเลยบ่ได้คุยกับเพิ่น
บัดนี้อันซื้อไว้ก่อนก่อน 82 84 85 83 ตาม เพราะว่าจะว่า ว่าได้ลอตเตอรี่แล้วสิเอาไปให้ปู่กันปู่มันบังเอิญ
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจากพระสว่างเนาะค่ะฝากพี่ฝากน้องไว้พิจารณาเด้อถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ